ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Key Success นะคะของการบริหารจัดการ Logistics นะคะ วันนี้เรารวบรวมออกมาทั้งหมด 6 อย่างนะคะ เพื่อจะให้ทางคนที่ทำทางด้าน Logistics เนี่ย keep in mind นะคะ หรือ keep ไว้ในใจว่า6 อย่างเนี่ยเป็น key ที่จะบอกเราว่าวันนี้เรามีการบริหารจัดการ Logistics ที่ดีนะคะเพียงพอหรือยังนะคะ key แรกก็คือเวลาที่เราบริหารจัดการเรื่องการจัดส่งนะคะเราจะดูว่าเราเนี่ยส่งถูก product ไหม อันแรกคือ right products นะคะในการที่จะทำให้มันถูกนะคะส่งถูกต้องเนี่ย มันจะต้องมีวิธีการนะคะในการ manage นะคะว่าการจัดส่งตรงนี้ถูกต้องนะคะส่วนใหญ่เราจะใช้เรื่อง barcode นะคะมาช่วยในการที่จะ cross check ว่าเวลาที่ไปส่งสินค้านะคะให้ลูกค้าเนี่ยมีการยิงสแกนนะคะเพื่อส่งใน ชนิดที่ถูกนะคะอันที่2ก็คือ quantity นะคะเมื่อสินค้าถูกแล้วไม่พอนะคะจำนวนที่ไปจะต้องถูกด้วย เราก็มีเครื่องมืออีกเหมือนกันก็คือตัว barcode นะคะมาช่วยในการนับจำนวนนะคะถ้าเป็นคนเนี่ย human error มันอาจจะทำให้การนับผิดพลาด ถ้าเราใช้เครื่องเนี่ยมันจะช่วยให้การนับตรงนี้นะคะถูกต้อง 100% ยิ่งยิงสแกน 100% เลยเนี่ยก็ความผิดพลาดก็จะน้อยลงไปตามลำดับนะคะอันที่3นะคะก็คือ quality นะคะก็คือคุณภาพของสินค้าต้นทางและปลายทางต้องเหมือนกันนะคะดังนั้นเวลาที่เราดูนะคะตัวพนักงานขับรถของเราเนี่ยมีการจัดส่งด้วย quality ที่ถูกต้องไหมตั้งแต่ต้นทางก็จะมี process ของการถ่ายรูปนะคะเพื่อ make sure ว่าต้นทางเนี่ยรับ คุณภาพของสินค้าไปเนี่ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปลายทางเนี่ย quality ก็ยังคงได้อยู่สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่น ที่เห็นบ่อยๆก็คือเรื่องผลไม้นะคะเวลาผลไม้เนี่ยถ้าเรานะคะมีการจัดส่งใน quality ที่เหมาะสมเนี่ยตอนต้นทางนะคะผลไม้ก็ยังสดดีอยู่ปลายทางนะคะด้วยเวลาที่มันควรจะส่งได้รวดเร็วเนี่ยก็สามารถทำให้สินค้าตรงเนี้ย quality ต้นและปลายเนี่ยเหมือนกันนะคะถ้าเรามีการบริหารจัดการที่ช้านะคะตัวคุณภาพของผลไม้เองเนี่ยอาจจะเหี่ยวอาจจะเฉาทำให้ลูกค้าปลายทางเนี่ยปฏิเสธการรับก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนที่4ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของ right เวลา right time นะคะการจัดส่งตรงนี้จะต้องมีเวลาที่เร็วที่สุดนะคะการเร็วที่สุดเนี่ย จะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะมีการจัดแผนรถวางแผนรถนะคะด้วยระบบนะคะเพราะว่าถ้าเป็นคนเนี่ยยิ่งปริมาณออเดอร์เยอะๆเนี่ยจะทำให้เกิดความล่าช้าตั้งแต่การ planning นะคะดังนั้นการที่จะทำให้การจัดส่งเร็วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากนะคะส่วนสุดท้ายนะคะก็คือ right ของ cost นะคะก็คือต้นทุนทำยังไงที่จะทำให้บริหารจัดการต้นทุนเนี่ยต่ำที่สุดนะคะ right product right quantity right quality right place right time แล้วก็ right cost 6 สิ่งนี้นะคะทางกลุ่มธุรกิจ Logistics ต้อง keep in mind.